เฮ้ยโอเคตั้งมัน ไป ลุยกันเลยดีกว่าครับวันนี้ ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมก็กลับมาพบกันอีกครั้งครับ สำหรับ Chonny พาเจ็บนะครับ แต่วันนี้เราจะไม่เจ็บกันวันนี้เรา ขึ้นศักราชใหม่วันปีใหม่ เพราะฉะนั้น มันก็น่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นบ้างแหละ ไม่มากก็น้อย โอเคอ่ะ อยากกันนั้นเลยครับ ไปลุยกันเลยดีกว่า ลุยกันเลย ก็ นี่ครับตอนนี้เรามี เรามีชูอยู่ทั้งหมด เรามีชูทั้งหมดอ่า สิบคู่นะครับ ชูทั้งหมดสิบคู่ อ่าชูสล็อตหมดเลยนะ วันนี้เราจะมาถลุงเดี๋ยวแป๊บนึง เบาเสียง เอาเสียงเพลงก่อน เพลงดังไปวะ โอเคอ่ะช่างมันอ่ะ งั้นก็ มาลุยกันเลยดีกว่าครับ อ่ะอ่า สูตร สูตรที่เราจะใช้ในการ ตีบวก นะครับประจำเซิร์ฟเวอร์โลกินะครับผม ก็ ปกติอ่าคนเขาจะเดิน อย่างนี้ใช่ไหม เดินรอบๆไต่ขอบ อะไรอย่างนี้ก็ว่าไปแต่เราจะไม่ใช้สูตรนั้นครับคือ เราต้องมายืนครับกดดันตรงหน้ามันนะ <laughs> เราต้องมายืนกดดันตรงหน้ามันอย่างนี้นะครับแล้วก็นั่งลงนะครับคุกเข่าอ้อนวอนขอร้องเธออย่าไป <laughs> ทีนี้เราก็จะมา เริ่ม อ่า ปาฐกถา อ่ะโอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับคู่แรกครับ ก็ สูตรการตีนะครับ ผมจะตีวนไปเรื่อยๆนะครับ จะจะเปลี่ยนคู่นะครับ ตีเสร็จแล้วเปลี่ยนคู่ไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ หวดอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวผมว่าผมถอด อย่างอื่นออกก่อนดีกว่า บูทนี้แพงมากบอกเลย ซื้อได้ทั้งชีวิต บาโฟอีก บาโฟแตกมานี่ เกาะโอลิงอ่ะใส่อะไรที่มันตีบวกไม่ได้ นี่ เพื่อความสวยงามใบไม้แห้ง ตาดับตาโบ โอเคปะแจกกันนั้นเลยครับไปไปลุยกันเลยดีกว่านะ <laughs> โอเคปะ ลุย ก็อ่ะอันแรก สบายสบายครับชิวๆครับ ไม่ตีครับเนี่ยนะเออ แล้วก็เปลี่ยนครับเปลี่ยนคู่ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็อ่ะ อ่ะ เมื่อเราหา ฮวงจุ้ยดีๆได้แล้วนะ เห็นไหมทุกอย่างมันก็จะราบรื่นนะฮะเหมือนกับ ใจคิด อ่า อ่า ไปต่อครับ เรื่อยๆครับ ไม่แตกหรอก ชิวๆสิวๆแหมบวกหนึ่งเอง ใครบวกหนึ่งแตกนี่ก็ ไม่ต้องบวกแล้วใช่ไหมเออเออ นั่งบวกไปเลยไม่กลัว เนี่ย รู้ว่าเสี่ยงเอ้าชิบหาย <laughs> แตกไปแล้วคู่นึง เหลือเหลือเก้าคู่ เหลือเก้าคู่แล้วที่ผ่านละอ่าโอเคไม่เป็นไรไปต่อไปต่อต่อ อืม เองจะถึงบวกห้าไหมวะเนี่ย มานั่นแหละอ่าโอเค ครับวนไปครับ วนไปครับวนไปเอ่อ ชิวๆครับไม่ต้องคิดมากนะเวลาตีเนี่ย เห็นไหมพอจะติดเดี๋ยวมันก็ติดเองเออหลายคนถามว่า ทำไม ตีบวกง่ายจัง อะไรอย่างนี้อย่าไปคิดมากครับตีบวกตีบวกมันก็ต้องมีได้มีเสียครับ แต่ส่วนใหญ่มันจะเสียมากกว่าได้นะฮะเพราะฉะนั้นคือ อย่าหัวร้อนฮะเวลาตี เนี่ยอย่าหัวร้อนเห็นไหมเออตีสบายสบายฮะไม่ต้องหัวร้อน หัวร้อนมาเดี๋ยวก็ชิบหายเพราะฉะนั้นเราเราจะไม่หัวร้อนเราจะค่อยๆไปนะ เห็นไหม เนี่ยนะสบายครับเออ เนี่ยไปเลย เนี่ยแตกไหมไม่แตกหรอกเนี่ยเห็นไหมโอ้ชิวชิวสิวสิว กิ๊บกิ้วกิ๊บเก๋เทระเบิดประเจิดประเจ้อ อูหูหู อ่าเนี่ยบวกสองมาเห็นไหมโอ้โหเหมือนสั่งได้ สบายอ่ะ เนี่ยตีไปเลยอย่าไปเครียด ปากเข้าให้โอ้โหบวกสองแตกครับเรียบร้อยครับเหลืออยู่แปดคู่ โอเค ไม่เป็นไรฮะ ต่อฮะ ตีไปเรื่อยๆฮะ นะอย่าไปคิดมาก คิดมาก เฮียละ <laughs> เฮ้ยเริ่มไม่ดีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เออเราเราจะเปลี่ยนละเปลี่ยนมาเข้าข้างหลังบ้าง เราจะเปลี่ยนมาเข้าข้างหลังบ้าง เข้าข้างหน้าไม่ดีละมาเข้าข้างหลังบ้าง ข้างหลังบ้าง ข้างหลังบ้างอ่า มามามา เลยกี่คู่เนี่ยเจ็ดเจ็ดใช่ไหม หนึ่งสองสี่ห้าหก เจ็ดโอเคบวกสี่มาสองรอบวกห้า เฮ้ย รออะไร จัดไปเลย <laughs> จัด จัดเดี๋ยวรอให้มันแตกกัน <laughs> รอให้มันแตกแล้วเราจะตาม <laughs> แล้ว เอาดิ ตีดิ เอ้ยชิบหายแล้ว มา มาหนึ่งเออเอา เอา ตานาย ตานายตานาย เออผัดกันตี เออ มามามา เราเปลี่ยน อุ้ยช้าช้าช้าเอาเร็วๆ อ่ามีคนอยู่แล้วครับ ยังไง ยังไง โอ้โห แตกแล้ว ติด อะไรติดห้าทั้งสองอ่า มา เฮ้ยเฮ้ยบวกสองเองนะ เดี๋ยว งั้น ต้อง บวกเจ็ดแล้วแหละเออ เฮ้ยผมว่าเดี๋ยวเราเราเปลี่ยนมุมบ้างดีกว่า เปิดเปิดเปิดได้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  ได้ได้เดี๋ยวเปิดอ่า อ๋อเปิดอ๋ออ๋อเปิดภาษาอีสานอ๋อโอเคโอเค กลัวดีวะ มาเพลงมาเพลงมาใจมาอืมมาไม่เปลี่ยนแล้วเพลงมาแล้วเออ มา มาเพลงมาใจมา มา มาริโอเน็ต มาดิมาดินั่นแหละอือหือ เออ ตัดไปตัดไปตัดไป เอ้ยเพลงดับ เปิดเปิด เปิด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 เพลงใหม่ที่ โอเค ไปวัยรุ่น มา ไม่ต้องคิดมากถ้ามันจะติดเดี๋ยวมันก็ติดเองมานั่นแหละอื้อหือบวกสี่ครับเรียบร้อย อ่ะ มามาเปิดเปิดเปิด อ่ะ อ่ะ มาว่ะ มานั่นแหละอือหือเรียบร้อยเออ เออ เออมามา เป็นไงเป็นไงไป บวกต่อ ยังยัง เดี๋ยว รอ เอาคาเต้นอีก ไม่มี คาเต้นแหม คาเต้นอะไรล่ะเออ มา บวกสองครับ จัดไปไฟกระพริบ ปิ๊บปิ๊บ ติดแล้วแหละติดแล้วแหละ บวกสามครับมาแล้วมาแล้วเป็นเล่นไปเป็นเล่นไป เป็นเล่นไป มาบวกสี่บวกสี่ ว้า อ๋อ สงสัย เขาไม่ชอบหน้านี้ อ่าแก้มแดงแก้มแดงแก้มแดงอ่า แก้มแดงหมวกช้างอ่ะ โอเคอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เพลงเพลงเออเพลง ขอเพลงหน่อย เฮ้ยขอเพลงหน่อยเออ เพลงหน่อยแล้ว อะไรอ่ะ มาเพลงเพลงมาแล้วเออ มา มา มามาเพลงมานี่ไงเห็นไหมถ้าเพลงมามันก็ต้องติดนะ ยาวไปยาวไปเออยาวไป ยาวไปเออมันไงมันไงเพลงมาเพลงมาใจมา มา บวกสี่ บวกสี่นี่ไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เพลงมาใจมา เพลงไม่มาเจ็ดคู่ เออเพลงมาแล้ว เหลือกี่คู่ปะเนี่ย สองบวกห้าบวกสี่ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ มาแล้ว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 เพลงมาแล้วอืมเออเพลงมา เพลงมาเพลงมาแล้วต้องติดแล้วอย่างนี้ติดติดนี่ไง เพลงมา มามามา อะไรอะไรนะ อืม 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 อ่ะ แป๊บแป๊บ อีรูหมดอีรู แป๊บนึงเอ่อดึงแถวนี้ได้ไหมเท่าไหร่ เก้าห้าเหรอ เอาไปดึงข้างนอกดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยว เก้าเอ็ดเลยไหม เฮ้ยเหลือเหลือโอเค สิบก้อน โอเคมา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 นะ ต่อต่อต่อ เอามา เพลงเพลง เพลง ขอเพลงหน่อย แล้ว จะเอาเพลง อืม เอาไงดี ต่อเลย โอเค หนึ่งสอง enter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  มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว หนึ่งสอง หนึ่งสอง enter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  บวกห้า มา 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 หนึ่งสอง enter หนึ่งสอง enter หนึ่งสอง enter enter หนึ่งสอง enter หนึ่งสอง enter โอ้โหแตกเต็มหน้าครับ ตอนนี้เราเหลือ บวกห้าชูอยู่สองคู่ บวกห้าชูสองคู่นี่ขายนี่ก็น่าจะเท่าทุนนะ เออเพลงมาเอออย่างเงี้ยเออ มาไม่สนแล้วเอาเลยหนึ่งมา มา มา มานั่นแหละเอ้าเพลงมาเพลงมาบอกแล้วเพลงมาเออเพลงมา เพลงมา มาขอบวกเจ็ดสักคู่เหอะมา มาโอ้โหสองคู่ครับสองคู่ เฮ้ย เฮ้ยเป็นเล่นไปเป็นเล่นไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองคู่เอาดิวะเอออ่า อ่าเพลงเพลงมา หนึ่ง อ่า มาโอ้ยแตกเต็มหน้าเลยกู เฮ้ย มามามา คู่สุดท้าย รวยหรือเจ๊ง มาดูกัน ขอเพลง ปลุกใจ มาครับ มาสี่สิบล้าน หรือว่าไม่ได้อะไรกลับบ้านเลย หนึ่งสอง enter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  ว้าว ไอ้บ้า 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 ยัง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  เดี๋ยวเหลือสองก้อนพอดีโอเคมา มา บวกเจ็ดการ์ด บวกเจ็ดการ์ด มา เพลง เอาเพลงมา เพลง จะเอาเพลงอ่ะเอาเพลงมาแล้ว รอเพลงแป๊บ ไม่มีเพลงเราก็ไม่ตี เออเพลงไม่มาว่ะ เอ้ยมาแล้วมาหนึ่งสอง enter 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 หนึ่งสองมามาโอ้โหโอกาสเป็นเล่นไปเป็นเล่นไป มาว่ามาว่า เฮ้ย เฮ้ยมาว่ามาว่าเอาว่า เพลงเพลงเพลง เออ เร็ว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  เพลงเพลง เอาเพลง เอาเพลงแล้วแล้ว อือหือเขาแตกไปสองละ มาเพลงมาแล้วมาหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งมา มา มา โอ้โหปิว มา คู่สุดท้าย คิปเปอร์ แป๊บ โอ้ย ไม่มีตังค์จะต้องแบบมาไถแบบ <laughs> โอ้ยตายแล้ว ตาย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 อ่ะ ช่างมันช่างมัน นี่แหละครับอยากรวยให้ขายนะครับอยากที่ขายก็ ดูเอาไว้ <sighs> หนึ่งเออหนึ่งสองเตอร์ หนึ่ง คนสุดท้าย อ่ะ เออ หมด เจ๊ง กลับบ้าน ไอ้บ้า โอเคครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ โปรเจกต์ ชู สิบคู่ แล้วก็ขอแถมนิดหน่อย <sighs> เหนื่อยใจ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดูนะฮะ ก็หวังว่า คงจะได้ รับ สิ่งดีๆ <laughs> ความซวย ความซวยครั้งนี้ก็หมดไปแล้วนะฮะ ก็หวังว่าจะ ได้รับอะไรดีๆเข้ามาบ้าง ก็ Happy New Year ทุกคนฮะ เอาไว้เจอกัน